สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอน อ่า เรื่องการทำโลโก้นะครับ โดยครูจะทำประมาณนี้นะครับ ก็ทีนี้นะครับก็ ครูก็จะให้ เรานะครับไปที่ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะสร้างหน้ากระดาษนะครับ ต่อมานะครับมาที่ เอ สี่ นะ แล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรามาที่ สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็ให้เรากดชิปนะ กดชิปแล้วก็ สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับก็ให้เลื่อนนิดหน่อย ให้เลื่อนมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ให้ เรานะครับมาที่ View เพื่อที่จะมาที่ Smart Guide นะครับ Smart Guide ต่อมานะครับให้เรามาที่ วงกลมนะครับ วงกลม วงกลม แล้วก็กดชิปพร้อม Alternate นะครับ กดชิปพร้อม Alternate นะครับ อ่ามันก็จะเป็นวงกลมที่ ดูแล้ว อ้าว ว่าอยู่ คลิก Smart Guide ก่อน นะครับ ว่าอยู่ทำไมมันไม่เป็น Smart Guide ให้ อ่าอ่าให้คลิกวงกลมนะครับ แล้วก็คลิก Shift Alternate นะครับ แล้วก็ มาหยุด Smart Guide นะครับนี่ครับ มันก็จะบอกสัญลักษณ์ว่าเต็มแล้วนะครับ โอเค ต่อมานะครับให้เลื่อนวงกลมนะครับ เลื่อนวงกลมมาตรงนี้อ่า ทีนี้ให้เราคลิกตัวนี้นะ เพื่อที่จะไม่ให้มีสีนะครับ มันจะได้ชัดเจนในการ ครึ่งต่อครึ่งเห็นไหมครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ครึ่งต่อครึ่งเลย ต่อมานะครับให้เราคลิก Alternate นะครับ คลิก Alternate ที่วงกลมนะครับ นะมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เราเล็งให้ดีก่อนนะ เดี๋ยวครูเล็งแป๊บหนึ่ง ให้วงกลมมันสมานกันแล้วก็ให้มันอยู่กึ่งกลางกันนะครับ กึ่งกลางแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาที่วงกลมอีกนะครับ อ่า ชิปนะครับ ชิป อ่า ให้ทำประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูก่อน เท่ากันไหม อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ครอบคลิกซ้ายนะครับ เพื่อครอบ ทีนี้นะครับให้เรามาที่ตัวนี้นะ อ่า เพื่อที่จะหันตัวนี้มาเป็นเนี่ย อ่า มันก็จะกลายเป็น รูปหัวใจให้เราแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้เราปาที่วงกลมนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันเป็นวงกลมตัวนี้ แล้วก็กด Alternate คลิกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด Alternate เพื่อที่ก๊อป มาไว้ตรงนี้ เท่ากัน เท่ากันแล้วนะครับนักเรียน อ่ะ ต่อมานะครับ ครูจะให้ตัวนี้นะเป็นหัวใจที่แบบ มันสมานกันนะครับ โดยที่ ครอบก่อนนะครับ ครอบตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนนะครับ กด Shift แล้วก็กด M เพื่อที่จะให้สมานกันนะครับ ให้สมานกัน อ่า สังเกตว่ามันสมานกันแล้วใช่ไหมครับ กด Shift กด M แล้วก็คลิกเมาส์นะครับ อ่า ให้มันสมานกัน อันนี้ก็ให้มันสมานกันนะครับ กด กด Shift กด M อ่า สมานกันแล้วใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ ให้คลิก Alternate นะครับ Alternate A I T นะครับ อยู่ปุ่มด้านล่างซ้ายมือนะครับ กด ปุ่ม Alternate แล้วก็กดเมาส์นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้มันสมานกันนะครับ ก็ให้กด Shift แล้วก็กด M โอเค เสร็จแล้วนะครับ ครูจะให้เรา สร้างสี่เหลี่ยมนะครับมา กด Shift นะครับ โอ้ไม่ใช่ เอาสี่เหลี่ยมเลยกันนะครับ เอาสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทีนี้ครูจะให้มันเป็นสีก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ให้มันเป็นสี อ่า แล้วก็ copy อ่านโดยกด alternate แล้วกันนะครับ อืม ต่อมานะครับครูจะให้ตัวนี้นะครับเป็นสีส้มนะครับครูก็จะเลือกสีส้มตัวนี้ครับ แล้วก็ให้ตัวนี้เป็นสีฟ้าครูก็จะเลือกสีฟ้าโดยใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ อันนี้รู้สึกว่าสีฟ้าตัวนี้ยังไม่เนียนนะครับ ผมก็จะลองกดตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเนียนขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาครูก็จะให้ดูดสีนะครับ ให้เราดูดสีโดยกด I ออกกดตัวนี้ก่อนนะครับ กดปุ๊บ แล้วก็กด I อ่า จะเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้กด I ปั๊บ เป็นสีส้มนะครับ อันนี้แหละครับ ครูก็จะกดตัวนี้ก่อน แล้วก็มากด I อ่า กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กด I อ่า มันก็จะเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ โอเค ถ้านักเรียนจะให้แบบว่า อ่า มีความแบบว่าสีต่างกันนะครับ ก็กด View กด V หรือว่ากด G นะครับ ให้สีมันแบบว่ามีความ smooth หรืออาจจะกดตัวตัวนี้ก็ได้นะครับ ให้สีมีความ smooth เราก็สามารถเลือกสีก็ได้นะครับ เลือกสี สีอะไรมาเพิ่มก็ได้ สีน้ำเงิน ดึงมาอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ครูก็มีเรื่องที่สอนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้งานนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ